เป็นไงงานที่พ่อจัดให้อ่ะมีขาดอะไรขาดเหลือป่ะ
ไม่ค่ะชอบมากเลยเดี๋ยวว่าหนูขอตังค์เพิ่มอีก10,000ได้ไหม
ได้เลยเดี๋ยวเอามาให้รอ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเออโอเค
พ่อคะหนูขอจัดปาร์ตี้เหมือนครั้งที่แล้วได้ไหมคะ
ว่าอะไรนะลูก
ขอจัดปาร์ตี้เหมือนครั้งที่แล้วได้ไหมคะ
คงไม่ได้หรอกตอนนี้พ่อมีปัญหา
อะไรเหรอคะ
คือมันมีจดหมายทวงหนี้มาเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยดูสิ ทั้งบ้านช่องห้องหอเรื่องเงินสดเงินทองแล้วพ่อก็ไม่มีเหลือแล้วอ่ะ
ไม่จริงใช่ไหม พ่อโกหกหนูเปล่าเนี่ย
จริงสิลูกเพราะว่าเรากำลังจะหมดตัวอยู่แล้วพ่อทำอะไรไม่ถูกแล้วเนี่ย
ไม่จริงใช่ไหมคะ
พ่อขอโทษที่ต้องมาพูดเรื่องนี้ให้หนูฟัง เรากำลังเป็นหนี้เป็นสินเราก็กำลังจะหมดตัวพ่อทำอะไรไม่ได้เหมือนอย่างเคยแล้วหนูต้องเข้าใจพ่อด้วยนะ
ค่ะ ทำไมของมันหายไป นี่ก็หาย เอาแกมาแล้วเหรอ
มานานแล้วเหรออืมเรามานานแล้วแหละแกช่วงนี้แกเป็นไงบ้างอ่ะแกไม่ค่อยตอบไลน์เราเลยอ่ะ
อืมก็อย่างที่เห็นเลยอะ
อืมถึงว่าเราเข้าบ้านแกมาบ้านแกมันดูโล่งๆอ่ะพ่อแกเอาของมีค่าไปขายหมดเลยเหรอ
อืมคือจริงๆแล้วเราเมย์จะบอกอะ คือตอนเนี้ยบ้านเรากำลังล้มละลายธุรกิจพ่อเรามันไปต่อไม่ได้เลยแล้วก็เป็นหนี้เขาไปหมดเลยอะแล้วเราก็เครียดมากเลยแกไม่รู้จะทำไงเลยอะ
แกเราว่าแกใจเย็นก่อนนะเว้ยแล้วแบบเงินฝากในธนาคารแกกับพ่อแกมีเหลือบ้างไหม
อืมก็คือเงินก้อนสุดท้ายของพ่อเราอะเอาไปเล่นหุ้นหมดเลยช่วงเนี้ยหุ้นก็ตกด้วยก็เป็นหนี้หมดเลยก็ไม่มีเงินหมุนเวียนเลย แล้วคือเราก็ไม่มีเงินเก็บด้วย
อืมอืมเรามีเงินเก็บเพราะว่าเราอ่ะฝากเงินกับกอช
ฮะกชคืออะไรอะไม่เห็นเคยได้ยินเลย
เลยกชอ่ะคือกองทุนการออมเงินแห่งชาติเราอ่ะสามารถนำเงินไปฝากกับกอชได้ทุกเดือนเลยนะ
แล้วอายุ15อย่างพวกเรานี่ฝากได้ด้วยเหรอ
ฝากได้ดิแกมันฝากได้ตั้งแต่อายุ15ถึง60ปีถ้าเริ่มฝากตั้งแต่วันเนี้ยตอนแกอายุ60ปีอ่ะแกก็จะมีเงินบำนาญไว้ใช้ในรายเดือนในตอนแกเกษียณด้วยนะนี่เงินที่แกจะได้อ่ะยังไม่ได้รวมอยู่ในเบี้ยคนชราที่รัฐบาลจะให้แกด้วยนะ
แต่แกก็น่าจะรู้นะตอนเนี้ยแค่เงินกินข้าวพวกเรายังไม่มีเลยแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปฝากกชทุกเดือนล่ะ
ก็ธนาคารอ่ะมันสามารถฝากถอนเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นของกอชอ่ะจะถอนได้ก็ต่อเมื่อมีอายุครบ60ปีเท่านั้นนะแกต้องรอให้อายุครบก่อนถึงจะได้เงินคืนและรัฐบาลอ่ะยังสมทบให้อีก50ถึง100%เลยนะตอนนี้พ่อแกเพิ่งอายุ55ใช่ป่ะยังมีเวลาฝากอีกตั้ง5ปีเราว่าถ้าพ่อแกกับแกอะเริ่มฝากเงินกับกอชตั้งแต่วันเนี้ยครอบครัวแกจะมีเงินออมไว้ใช้ในอนาคตมากขึ้นนะ
เฮ้ยแกขอบคุณแกมากเลยนะจะรีบบอกพ่อเราเลย
เราก็ไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อนแล้วนะลูกเรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่กัน